Hello，大家好，我是黄朵。今天呢，我要给奶奶教一个单词，就是西瓜。西瓜，来，我们一起看看西瓜是什么。这就是我要给奶奶吃的西瓜。ที่เมืองน้ำอะไร
จักแล้ว
เอา
คือจังกินบักโม่นี่
เออ น้ำบักโม
นะ
น้ำบักโม
ติ
เออแซ่บปะน้ำผลไม้นะเนี่ย
แซ่บอยู่
แซ่บอยู่เตะหวานไหม
บ่หวานพอดีพองามเลยล่ะ
เตะ แตงโมของแท้เลยนะ
นะ
แตงโมแท้ๆเลยเด้แล้วเอามาปั่นน่ะ
จริง
เออบ่แม่นน้ำแตงโมที่เขาแบบคั้นใส่น้ำตาลอย่างซั่นบ่แม่นเด้
อืมได้ยังไม่กินมีมันกินบ่
ไม่มีไม่มีแนวกิน มีแต่อาหารว่างเนี่ย ระหว่างวันนะอ่ะ จะกินอีหยังล่ะ
อีหยัง
อมสิเอามาอ่ะ เปิดก่อน เปิดเด็กเกิดเอาเปิดได้ปะเนี่ยลองเปิดดู อืม อืม
บักโม่
เออ บักโม่ให้ขอนแก่นนะตาดัง กินเลย
แตงโมกินกับข้าว
อืม ฮะ แตงโมอะนะกินกับเขาว
อืม
<laughs> เป็นไงคะ
เดี๋ยวนี่ยำหยังก็ยำยากยาก
หย่ำยากเหรอ เป็นยังไงบ้างคะ อร่อยไหมคะ อร่อยไหมคุณทุม เอาเสียบบอยาย
บ่หวานบ่หยังพอดีพองามนี่ล่ะ
เอาแล้วเสียบบอล่ะ
แซ่บส่ำบักโม่ล่ะเนาะ
<laughs> เสียบกันบักโมเราเนี่ย <laughs> บายบายหน่อย ยายบายบายก่อนบายบาย <laughs> อือหือนาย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  <laughs> จงบักโมบักโมจง <laughs> ยายหวยยายหวยนะ บักโม
อืม
ภาษาจีนพูดว่าซีกวา
อืม
ซีกวา
สีกัว
บ่แม่นอันนี้สำเนียงอีสานซีกวา
สีกัว
เออซีกวา
อืม
เอาบอกอีกรอบหนึ่งกัน
สีกัว
ซีกวาแปลว่าอะไร
แต่ว่าหม้อ
<laughs>
เอิ้นบ่คือกันเนาะ
แมนเอิ้นบ่คือกันซีกว่าดูยาย ซีกว่าดู
สีกัว
<laughs> บ๊ายบาย ยายบักโมแสบบ่แสบภาษาจีนว่าจั่งใดเอ้าลืมไป
อืม
แสบภาษาจีนว่าจั่งใดอุ้มพาเว้าอะ
ก็แซ่บส่ำบักโม่ล่ะ
บ่แม่นภาษาจีนแหมเว้าว่าจั่งใดซีกว่าอย่าฟ้าวปิดเพลงกัน อะเว้าว่าจั่งใดอะ ห่าวชื่อ ห่าวชื่อ
ห่าวซื่อ
เออห่าวชื่อจำได้บ่ จำได้บ่เนี่ย
ห่าวซี
ห่าวชื่อ
ห่าวซื่อ
<laughs> ซีกว่าน่ะคือบักโม มาจ้า มาจ้า
ห่าวซื่อ
เออ <laughs> ยายหนักใจปะ หนักใจปะ <laughs> กินซะไม่กวนแล้วบ๊ายบาย
A few moments later.
ยายยาย ยาย บักโมจังไดก่อน
คือจั่งใดก่อ
บักโมเอิ้นว่าจังไดก่อน สีหยัง
หยังก่อ สีกว่า
เออสีกว่า
สีกว่า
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 เออ对了很棒<laughs> 对กินเบิดเร็วมากเอ้าอิ่มแล้วเหรอ
สีกว่า
ยายอิ่มมาเตี๋ย
อืม แล้วสิกินมื้อแลง
โอเคเก็บไว้กินมื้อแลง นาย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  ตอนนี้นายนายรู้แล้วใช่ไหมว่าซีกวาแปลว่าอะไร ซีกวาคือหยังก่อน
อืม
ซีกวาแม่ซีกวาคือหยังก่อน <laughs> ซีกวาคือหยัง
จักแล้ว
อ๋อ
ลืมแล้ว
ที่เขากินไปวงนึงนี่แหม
บักโม
เออ <laughs> ยายถ้าชอบคลิปนี้ต้องทำยังไง
หือ
ถ้าชอบคลิปนี้ต้องทำยังไง
ทำหยัง
<laughs> กด ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดแชร์ ยายลองบอกดู ถ้าชอบคลิปนี้
ถ้าชอบคลิปนี้
ก็อย่าลืม กดไลค์
กดไลค์ กดแชร์
แล้วก็กดอะไรด้วย
จ้ะ
กด Subscribe อ๋อ หรือ Subscribe
กดซับตะไคร้
<laughs> ตื่นเลย บ๊ายบาย ยายบ๊ายบาย
โอ้ เยี่ยม
<laughs>